แล้วมันพังยังแบบว่าแพนเค้ก collapse ลงมาเนี่ยนะทับเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยไอ้ที่อื่นเขาไม่เห็นมี แสดงมันต้องมีอะไรผิดปกติ
มีอะไรแปลกๆแน่ๆอาจารย์นิดนึงนะผมทวนก่อนเนี่ยอันนี้สำคัญมาก บริษัทที่กระทรวงอุตสาหกรรมเคยสั่งปิดเนี่ยที่มีเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ยนะที่อาจารย์ไปดูด้วยเนี่ยนะ อันนั้นเขาเป็นบริษัทสัญชาติ
จีนนะ
จีน
มาลงทุนแล้วก็
มาลงทุนในไทย
แล้วเป็นเบอร์หนึ่งของไทยแล้วตอนนี้
เบอร์หนึ่งของไทยด้วยถูกสั่งปิดไปเพราะตอนนั้นเหล็กไม่ได้มาตรฐานถูกไหมอาจารย์ซึ่งบริษัทแม่อาจจะอยู่ที่จีนแล้วมาลงทุนที่ไทยอย่างนี้
ใช่ ครับ ครับ
ทีนี้ที่อาจารย์เห็นผมสรุปให้นะที่อาจารย์เห็นเสร็จปุ๊บเนี่ยอาจารย์เห็นไอ้ตัวเหล็กที่คุณถิงนัทเอามาดูอาจารย์บอกผมใช้คำว่าครับ
คล้ายๆคล้ายๆแค่นั้น
เอาแค่นั้นพอ
นะ
โอ้ย
แต่เราไม่ได้โทษเขานะเพราะว่ามันมีโรงงานจีนหลายที่นะ
หลายที่หลายที่
หลายที่นะมันอาจจะมาจากที่อื่นนะไม่ใช่อันนั้นที่เดียว
ย้ำก่อน แค่วัดลักษณะมันคล้ายๆกันเฉยๆถูกไหมอาจารย์
คล้ายๆเพราะว่าจีนเขาผลิตเหล็กคล้ายๆกัน
หลายๆบริษัท
ใช่ครับ
ทรงอย่างเงี้ยเทคโนโลยีเดียวกันอย่างนี้
ถูกต้องครับ ใช่แล้วที่เขาไปตรวจที่ศรีราชาก็เหมือนกันอย่างเงี้ย ที่ศรีราชา
ยังไงอาจารย์เล่าให้ฟังหน่อย
ก็คือว่าเขามีข่าวว่าที่ศรีราชามีการหลอมเหล็กผิดสเปคใช่ไหมก็ไปตรวจกัน
อ่า
ก็ไปเจอเหล็กอย่างเงี้ยแล้วเขาก็สั่งปิดไปที่ศรีราชา
คล้ายๆเดียวกันเหมือนกัน
คล้ายๆกันเพราะงั้นบริษัทจีนจะผลิตคล้ายๆอย่างนี้หมด
ซึ่งโหอาจารย์มัน
นี่ไง นะอันนี้เราไม่ได้โทษเขานะ